พลาสติก เพื่อเป็นพลังงานทดแทนในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน พ.ศ. 2537 และ
แยกขยะรู้จัก นำสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการในการจัดการเราได้จ่ายค่ากำจัดขยะอยู่เดือนละ ประมาณ 50,000 บาท ยังมีค่าน้ำมัน
นะคะวันนี้ท่านนายกกัมปนาท ได้กล่าวรายงานให้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะที่นายกกัมปนาทเล่าพวกเราลองทำลองผิดลองถูกนะคะได้มาลองให้กำลังใจดิฉันขอเรียนอย่างนี้ค่ะทุกคนจะได้รับประโยชน์
เชิญครับ
ค่ะท่านนายกกัมปนาทชูสุวรรณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนรวมทั้งแล้วยังสามารถจ้างคนโดยงบประมาณของอบต.อีก2คนเพื่อมาเฝ้าเครื่องจ้างงานเพิ่มนะคะถึงจะได้เพิ่ม2ต่อแล้วนะคะพอนำมาผลิตเป็นน้ำมันใช้ประโยชน์ได้มากมายวันนี้ท่านนายกนำน้ำมันที่สกัดได้จากเครื่องนะคะมาโชว์ว่าทำอะไรได้บ้าง
สะอาดประจำปี 2566 เพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ
อันนี้คือ
มีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
เราต้องดึงตอนเปิดใช่ไหมครับ
และเป็นไปตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการ
คือผู้
ขยับเอียงฝั่งนี้นะคะ เนาะ ค่ะ รบกวนมาที่ กล้องหน้าก่อนนะคะ ของเรานะคะ
จริงๆแล้วพอ
ค่ะเดี๋ยวท่านนายกจะพาสาธิต
เขากล่าวเปิดตัดริบบิ้นแล้วไงต่อ
เชิญทุกท่านด้านในเลยครับเดี๋ยวจะ
ไปเปิดป้ายเราถึงเปิดป้าย
สาธิตว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เราแค่นำร่องอยู่นะ
ไม่ใช่ดึงตอนริบบิ้น
ผมไม่เรียกคนเก็บขยะนะ ผมจะไม่เรียกว่าคนเก็บขยะเราแนะนำเขาไปต่างๆนานาเขามาปรับวิธีการทำงานกันเองโลกเต็มไปหมดนะครับ คือสิ่งโลกเต็มไปหมดไม่พอนายกมีคอมเมนต์มาทุกรอบจะทำยังไง นะครับ พรุ่งนี้วันพุธจะเข้าหมู่4หมู่3หมู่2ประชาพันธ์ไปเลยว่า บอกว่าเอ้ยกูทำไว้คนอื่นเข้ามาทำไม่ได้ไม่ใช่นิสัยผมก็ไปใส่บนต้นไม้อยู่ครับ
ก็จะเป็นมันๆเพราะว่า มันสกัดน้ำมัน
ตายเลย
โอ้ยไหนเอ่ย
กลวยนั่น กลวยที่ไม่มีกอง
ต้องขอคนช่วยรองก้นคนหนึ่ง รองก้น เดี๋ยวมันหนักเกิน พอละ
เปิดสุดๆเลย มืออย่าไปบังนะมืออย่าไปบังกล้อง เชิญทานก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันอันอร่อยอร่อยของการภายในวันนั้นเลยที่เราบอกว่าเราจะเข้าไป พอวันใหม่ก็ทำ
ท่านมี แรงที่จะผลักดันไหมครับที่จะให้ท้องถิ่นได้ไปต่อข้างหลังที่เห็นอยู่เนี่ยให้เครื่องมันใหญ่กว่านี้เป็นไปได้ไหมครับ
คือตรงของพลังงานนะคะก็มีงบของ กองทุนอนุรักษ์พลังงานที่สามารถที่จะตรงนี้ก็เดี๋ยวทางเรากำลังประสานกันทางท่านนายกอยู่ค่ะ
ก็แสดงว่าท่านเห็นประโยชน์และความตั้งใจ
เห็นประโยชน์ค่ะ
ของชุมชนแท้จริง
เห็นประโยชน์และ
จะมีการผลักดันเนี่ย
ในการผลักดันนะคะ แต่ถ้าจะด้านเรื่องงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าเราสามารถที่จะมีกอง
กิโล
15ค่ะทั้งหมดนี่ข้างหลังด้วยช่างไปแล้วข้างใน
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านพลังงานจังหวัดนะคะวางทุ่มทั้งเงิน ส่วนตัวเวลาส่วน